ต่อมาข้อสองบอกว่าการสวดมนต์ การสวดมนต์เป็นการทำลายศาสนาแต่อโศกก็ยังมีการสวดมนต์อยู่อย่างนี้เป็นสิริมหามายาใช่หรือไม่คะใช่ ตอบคำนี้ก่อนเป็นสิริมหามายาคือเป็นความจริง จะบอกว่าเราทำไมสวดมนต์เราก็บอกว่าสวดมนต์มันทำลายศาสนาก็จริงอีก ทั้งสองอย่างมันจริงทั้งสองอย่าง ทีนี้จริงที่สวดมนต์ทำลายศาสนามันเป็นการสวดมนต์ยังไงอ่ะ ก็พระพุทธเจ้าก็บอกไว้หมดแล้ววินัยอาตมาก็พยายามอธิบายไม่รู้ข้อนั้นข้อนี้มุมนั้นมุมนี้ของวินัย ว่าการสวดมนต์อย่างไรมันมันผิด รายละเอียดมันก็มีมากมาย สวดมนต์คืออะไร สวดมนต์ ก็คือมีแบ่งเป็นสองอย่าง สวดประณามคาถากับสวดธรรมบท หรือสวดตรวจสอบกับสวดท่องจำสังคีติกับสังคายนา
สังคีติ
สวดท่องจำก็คือทำจำคำสอนพระพุทธเจ้าไว้สวดท่องจำเหมือนท่องสูตรคูณท่องบทอักขยานท่องอะไรเนี่ยสมัยก่อนนี่ยิ่งจำเป็นเพราะมันไม่มีอะไรบันทึกต้องเอาความจำบันทึกแต่สมัยนี้ก็มันก็ความจำเป็นลดน้อยลงแล้วมันสิ่งมีสิ่งบันทึกแทนเยอะแล้วเพราะงั้นเราไม่ต้องไปใช้พลังงานนั้นไปเสียกับมันมากนักก็ได้แต่ถ้าจำได้มันก็ ง่าย จำได้ก็ควักมาใช้ได้ทันทีใช้ได้ทันที อาตมาอยากจำได้มากกว่านี้นะแต่มันไม่เก่งกว่านี้เท่านั้นแหละ แต่ก็พยายามจำอยู่แต่มันก็ล้นมันล้นมันมันไม่ค่อยได้จำเพิ่มไม่ค่อยได้เลยทุกวันนี้ ก็เลยควักแต่ของเก่าอยู่ไอ้ที่จำเก่ามันไม่ลืมไปมันก็ดีแล้ว อาตมาก็ยังขอบคุณตัวเองแต่ว่าไอ้จำเก่ามันยังไม่ลืมไปยังอยู่ ไอ้จำใหม่ไม่ได้เอ้ยไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ก็พยายามอยู่นะพยายามเพิ่มสัมประสิทธิ์อันนี้ของเราอยู่ว่าจะจำใหม่ แต่มันก็ยังไม่เก่งกว่านี้เพราะมันทำงานหลายหน้าโดยเฉพาะหน้าที่ จำรักษาความจำเก่าไว้แล้วก็เอามาขยายเอามาทำประโยชน์ทำงานพวกนี้ ทั้งเขียนทั้งอ่านทั้งบริหารทั้งอะไรเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นบริหารก็ อาตมาว่าอาตมาปลดเกษียณแล้วเรื่องบริหารนี่พวกเราช่วยบริหาร นะอาตมาก็มาทำหน้าที่เอาแต่สอนเอาแต่บรรยาย ทำคำบรรยายไม่ว่าเขียนไม่ว่าพูดเอาแต่เขียนกับพูดแค่นี้ก็ โอ้ ยังมีอีกเยอะเลยเนี่ย ทำถ้าไม่ไม่ได้มาสอนอาตมาอยู่ก็ บริหารตัวเองร่างกายตัวเองออกด้านนี้บ้างไม่งั้นก็ต้องเขียน หรือไม่ก็ต้องอ่านหาพยัญชนะหาหลักฐานหา องค์ประกอบในการที่จะมาเขียนมาอะไรอะไรต่างๆนานานะ ทีนี้สวดมนต์ที่ไม่ที่สวดมนต์เป็นการทำลายศาสนาก็พูดอีกบ้างไม่พูดมากแล้ว พูดไปไม่ใช่น้อยแล้ว นะ เอาย่นย่อที่สุดเลยจากก้น สมบูรณ์ที่สุดก่อนในพระวินัยของพระเจ้าซึ่งสวดมนต์ ข้อที่ยี่สิบเอ็ด ในวินัยเรื่อง มุสาวาทวรรค ไม่ใช่เรื่องนี้แหละเรื่อง คำพูดนี่แหละเรื่องการสวดการพูดนี่แหละ อันสุดท้ายเลยท่านบอกว่าเราอนุญาตสรพัญญะ เขาแท้แค่นี้ท่านก็ไปตีความเพี้ยนไปเบี้ยวบาลี เบี้ยวว่าสระพัญญะนี่มีทำนองก็ได้ อาตมาก็ว่าคุณไปเบี้ยวทำไม ก็ท่านไม่ได้บอกว่ามีทำนองก็ได้ข้อยี่สิบคู่กันก่อนยี่สิบเอ็ด ข้อยี่สิบบอกว่า อย่าลากเสียงยาว ผิดแล้ว ผิดนะข้อนี้ห้าม ส่วน สรพัญญาณอนุญาต แต่ลากเสียงยาวนี่ห้าม หนึ่งอย่าลากเสียงยาว สองอย่าใส่ทำนอง นี่ข้อยี่สิบ นะ ลากเสียงยาวคือยังไงลากเสียงยาวก็คือมันเกินกำหนด คำพูดมันมีเสียงสั้นและเสียงยาวเรียกว่ารัสสระกับทีฆสระ อะ อา อะ อะ ก็แค่นี้อา ก็จบแล้วไม่ใช่อะ อา อย่างนี้ไม่ได้ ลากอาอย่างนี้ไม่ได้อามันลากยากเสียงสั้นเสียง อา อาก็ อา ไปสองวัน ไม่ได้ มันลากยาว อาก็อาพอจะเป็นทีฆสระก็จบในตัวพอสมควร อ่าไม่ใช่ไปอาเกินไปนั่นคือความเข้าใจความรู้ต้องทำอย่าให้ผิด นะ ทีฆสระยาว ก็ยาวตามสมควรแล้วก็จบ รัศสระสั้นก็สั้นก็จบ ว่าห้ามลากเสียงยาว อีกอันหนึ่งห้ามใส่ทำนอง ไม่ให้ใส่ทำนองไม่มีทำนอง แล้วไปไปเบี้ยวบาลีว่าใส่ทำนองน้อยๆก็ได้ นะ <laughs> ก็พูดเอาเองอ่ะพระพุทธเจ้าท่านอนุญาตที่ไหนท่านห้ามไม่ให้มีทำนอง <laughs> อย่างนี้เป็นต้น นะเอาทีนี้เราสวดยังไงเราก็สวดใช่แต่เราสวดไม่ผิดไง เราสวดไม่ได้ใส่ทำนองแล้วตรงกับรัศสระทีฆสระ แล้วก็มีอีกคู่หนึ่งคือ สวด เผยแพร่ สาธยายเผยแพร่ อันนี้ซับซ้อนนะ เยอะเรื่องเพราะมันเกี่ยวข้องกับอะไรอีกเยอะ คนที่สามารถสาธยายได้ก็สาธยายสิ คุณสามารถสาธยายธรรมะ คุณจะสาธยายเป็นอุเทศหรือเป็นนิเทศก็ตามแต่คือเอามาสาธยายความเอามาอธิบาย อธิบายอย่างยกหัวข้อขึ้นมาก็เรียกว่ามีเป็นอุเทศ อธิบายไปเรื่อยไม่มีหัวข้อเลยก็เรียกว่านิเทศ ก็เท่านั้นเองมีนิเทศกับอุเทศคุณก็สาธสาธยายไปอย่าให้มันผิด นะ เผยแพร่คำสอนก็เผยแพร่ไปกับ สวดสาสังสาสาเขาเรียกว่าสวดสังสาธยายกับสวด สังคีติสวด จำไว้ท่องไว้รักษาไว้ ทีนี้การท่องสวดรักษาไว้โดยรักษาอะไรรักษาธรรมบท คำสอนพระพุทธเจ้าว่างั้นเถอะอ้าวคุณก็รักษากันไว้ท่องสวดกันไว้ อย่าไปท่องสวดเล่น หรือที่สำคัญก็คือเอาธรรมบทนี่ธรรมบทนะจ๊ะนี่หัวใจพระไตรปิฎกนะ กุศลธรรมกุศลส่องกันเป็นฝูงเลย เอามาหากิน ไม่ได้ มันมีตัวอย่างมาแล้วอย่ามาทำอย่างนี้ คุณจะท่องเพื่อเอาไว้รักษาธรรมบทของพระพุทธเจ้าก็ท่องกันไว้เหมือนท่องสวดคูณเหมือนท่องบทอักขยานท่องอะไรก็ท่องไว้ท่องในหมู่คุณ ท่องพร้อม
ได้เวลาพอดีครับ
เดี๋ยวนี้เขายิ่งจะ ใส่เลยนะเป็นทำนองเพลงเลยใช่ไหม คือร้องเพลงเลยก็ว่าได้นะพระสมัยเนี้ย <laughs> หาดูได้ตามคลิปโดยทั่วไปนะ เรียกว่า <coughs> ทำกันอย่างจงครึ่มนะไม่สนใจนะแถมหาเงินหาทองอีกต่างหากนะ <coughs> ของเราสวดนี่ ถ้าไม่แน่จริงเดี๋ยวก็ลืมนะ แต่มาไป พาเด็กสวดมนต์เงี้ย เด็กเขาจะช้ามากเลยแล้วก็กลัวเราจะลืมว่าเฮ้ยมันวรรคนี้ป่ะวรรคนี้ป่ะ เพราะเด็กเขาจะถ้าเราแต่มาไม่เริ่มเด็กเขาก็จะไม่ตามนะ เราต้องให้เราเริ่มก่อนเขาจะตามเรื่องตามถ้าบทที่ยากเนี่ย ไปเลยลืมเลยเคยงานยุวพุทธเนี่ยที่จะมาลืมเลยเฮ้ยไปไม่เป็นมันถึงอะไรมันเนี้ยนะ คือสวดสวดไปของเราเนี่ยมัน มันไม่มีทำนองไม่มีอะไรมันก็จะลืมง่ายนะ แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยเขามีทำนองใช่ไหมเขาก็จะโอ้โหได้ต่อเนื่องยาวนานเยอะแยะมากมาย <coughs> แต่ที่แน่ๆคือคนฟังไม่รู้เรื่อง นะ ใช่ไหม นั่งก็คุยกันแหลกลานงานศพงานอะไรก็คุยกันนะเยอะแยะเล่นไพ่เล่นไฮโลแล้วแต่สารพัดนะพระก็สวดไปโยมก็เล่นไพ่ไปเล่นการพนันไปนะต่างๆนานา ก็ไม่เห็นจะได้ประโยชน์อะไรเนี่ยนะพอพระสวดเสร็จก็ได้ตังค์ก็กลับบ้านได้กลับวัดนะ แต่ของเราไม่เป็นอย่างนั้นนะทุกเช้าทุกเช้าอ่ะ ยิ่งบทพาหุงเนี่ยอาตมาว่าบางทีอาตมายังจำหัวข้อไม่ได้เลยนะงั้นนะนะ เอาเฮ้ยพอตรงนี้แล้วถ้าเกิดเขาไม่ขึ้นมาเอาเราเดี๋ยวสับสนนะ บางคนสับสน
อาตมาเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้สวดมนต์ร่วมเท่าไหร่ คงจะสวดพหุงไม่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 ตลอดทุกวันนี้
ครับมันจะลืมหัวข้อ
อาตมาว่า ขนาดปัจเจเวกเนี่ยอาตมายังมาทบทวนเลยเนี่ยอยู่กับปัจฉาสองสามรูปก็บอกเอาเอาท่องปัจเจเวกกันหน่อย <laughs> จะลืมอาตมาก็ยังต้องทวนเลย
ยิ่งตอนนี้ที่ข้างล่างของเราเนี่ยครับเวลา ทุกวันนี้ปัจเจเวกเงียบหมดเพราะว่า โยมก็บอกว่าเดี๋ยวน้ำลายมันจะลงไปในอาหารนะ เขาก็เลยปัจเจเวกเงียบนะ จนกว่าจะพ้นโควิดไม่รู้ว่าพอพ้นโควิดแล้วสมณะลืมบทปัจเจเวกหมดเปล่าก็ไม่รู้ อ่ะพ่อครูกราบนิมนต์ต่อเลยครับ
สรุปอีกทีหนึ่ง อโศกเราก็ สวดแต่เราสวดไม่ผิดวินัย ไม่สวดเอาไปหากินไม่สวดไปที่ได้ใช้ เป็นเรื่อง เดรัจฉานวิชาสวดอะไรให้หลงขลังหลงอะไรเราไม่ไม่ใช่ อ่า เราก็สวดก็สาธยายรู้ด้วยว่าสวดสาธยายกับผู้อื่นหรือสวดจำไว้ หรือสวดตรวจสอบ สังคายนาเรียกว่าสวดตรวจสอบ คือ วิธีสวดตรวจสอบของท่านนี่สวดขึ้นคนหนึ่ง เอาพระธรรมบทหรือว่าเอาพระวินัยอะไรก็แล้วแต่มาสวด สวดขึ้นแล้ว ทุกองค์ก็ฟัง วิธีรักษาธรรมะของพระเจ้า ฟัง ต้องตรงกันหมดเลยคนนี้สวดขึ้นมาคนเดียวทุกคำทุกประโยคทุกอะไรต้องตรงกันหมด ถ้ามันผิดขึ้นมาปั๊บคนได้ฟังเฮ้ยผิดทัก แต่แล้วหลายๆคนเห็นว่าเออนี่คุณไปสวดผิดอย่าเอาสวดผิดสวดใหม่สวดให้ตรง สวดให้ตรงกันทุกคนยอมรับกันทั้งหมู่เลยว่าต้องอย่างเดียว ตรงกันหมด รักษาความ ไม่เพี้ยนเพี้ยนไม่ผิดเพี้ยนไปเลยเอาไว้อย่างนี้ได้นี่เรียกว่าสวดสังคายนา ส่วนสวดท่องจำก็สวดกันเป็นหมู่มันสวดสูตรคูณสอบบทอักขยาอะไรก็สวดสวดในที่ไม่ใช่ไปอวดอ้าง ไม่ใช่ไปให้ฆราวาสก็ได้ยิน ดีไม่ดีหลงขลัง หลงสวดนี่พระสวดอันนี้กันเนี่ยโอ้โหเป็นบทที่ท่าน มันมีซับซ้อนไง เพราะท่านเองท่านสวดสังคีตินี่ท่านไม่ให้ฆราวาสได้ยิน ฆราวาสก็บอกว่าอันนี้เป็นความลับเว้ย ของอันนี้ต้องวิเศษแน่นะใช่ไหมของพิเศษใช่ไหมธรรมบทรู้จะของพิเศษใช่ไหม มันก็เลยทำให้คิดไปว่าโอ้โหถ้าเราได้นี่ เราได้บังน่าจะเอามาใช้ดีๆนะมาเป็นมนต์ สวดใส่น้ำสวดใส่อะไรอะไรได้อันนี้มันก็ บ้าๆบอๆไปอย่างนั้นเดรัจฉานวิชามันอยู่ในจิตของคนแล้วมันเป็นจริงๆนะ มันเป็นจริงๆแม้แต่นะโมตัสสะยังเอาไปใช้เลย ใช่ไหม อ่าเนี่ยพวกมึงไม่ต้องเอาบทมนต์อะไรยากหรอกบทมนต์นี่แหละนะโมตัสสะภะคะวะโตนี่ขลัง ก็จริงมันเป็นอุปทาน
เอาเอา
คุณก็ใช้
แม้แต่อิติ
นะ
แม้แต่อิติปิโสก็ยังเอาไปแต่งถอยหลังเลยครับ
ทั้งนั้นแหละอะไรก็เอามาทั้งนั้นน่ะ
อิติปิโสถอยหลัง
ได้ ถอยหลังถอยหน้าอะไรก็ไปใช้แล้วขลังนี่เป็นต้น คือมันเป็นอุปทานซ้อนแล้วมันก็เลยทำให้เกิด ติดยึดอุปทานและขลังและเป็นจริงด้วย เพราะสมมุติอุปทานเนี่ยมันเป็นได้มันมีพลังงานซ้อนสิ่งที่ไม่มีจริงเกิดจริงเพราะอุปทานเนี่ยโลกถึงเดือดร้อน รสอร่อยมีจริงไหม มีจริงไหม เห็นไหมพวกคุณตอบได้ แต่ข้างนอกก็บอกมันไม่มีได้ไงว่ารสอร่อย มันจะทำให้รสอร่อยหมดไปได้ยังไงเขาไม่เชื่อไม่เข้าใจไม่เชื่อจริงๆมันทำได้ยังทำจริงได้หรือมันทำให้รสอร่อยหายไป มีแต่จะอร่อยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเนี่ยอร่อยมากเรื่องขึ้น ชีวิตก็โอ้โห อร่อยมากเรื่องขึ้นได้อร่อยเออนี่วันนี้มีอร่อยใหม่มาเสนอ
ไม่เชื่อ
เท่านั้นเอง
ถ้าเขาไม่เชื่อให้ไปถามพระอรหันต์
เออ มันมันมันคนละเรื่องกันเพราะโลกมันเข้าใจคนละเรื่องแล้วมันทวนกระแสกันคนละอันเขาก็เลยไม่มีหมดไม่มีไม่มีทิ้งเขามีแต่หอบหอบหอบแล้วก็ ใส่แกะจำใส่อนุสัยเอาไว้ยึดติดไว้ไม่รู้กี่ชาติกี่ชาติ คนก็ไม่มีนิพพานอ่ะ แต่นิพพานนั้นเข้าใจแล้วว่าโธ่สมมุติที่แท้ไม่มีอะไรเลยมาอาศัยกันและกันอยู่เฉยๆนะเมื่อเข้าใจแล้วหมดทุกอย่างนะก็มาอาศัยกันและกันเพราะถ้าเราจะอยู่เราก็อยู่อย่างมีประโยชน์แก่คนอื่นส่วนเรานั้นไม่ลิ้มไม่เล็มไม่แอบเสพแอบติดอะไรแล้วสบายเข้าใจ อยู่กลางๆรู้ความจริงตามความเป็นจริงคือหนึ่ง สิ่งที่มีคือหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็วางกับศูนย์ แต่ถ้าศูนย์มากเราจะลืม อ้าวก็จำไว้มั่งเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับสิริมหามายา แล้วจะจำไว้หรือจะจะลืม ถ้าเรายังจะอยู่อยู่อย่างอาตมาเป็นโพธิสัตว์อาตมาจะยังไม่ทิ้งหมด จะต้องจำไว้ให้ได้มากๆด้วย แต่ไม่ยึดมั่นถือมั่นอาตมารู้แล้ว ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้เป็นเรื่องที่เราจะต้องเป็นของถาวรเป็นนิรันดร เป็นสิ่งที่ สุดท้ายคุณต้องวางหมดคุณต้องทิ้งหมดละมันไม่มีอะไร อนัตตา มันสูงแล้วไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนเป็นสิ่งเป็นก้อนคุณต้องกระจายหมดนั่นแหละ นี่เป็นความซับซ้อน มันมีมันต้องให้มี แล้วมีอย่างเร็วอย่างแข็งแรงอย่าง เร็วอย่างกว้างอย่าง เอ่อ มากด้วย อะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมีไอ้ที่มี มีให้มาก หมดให้หมด เอาแค่นี้ก็แล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วภาษามันมีคนแค่นั้น